สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยนะคะ วันนี้หญิงมีผ้าลูกไม้สวยๆมานำเสนอคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะอยู่ตรงหน้าเราสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารอบนี้เรามีเข็มกลัดเพชรสวยๆให้นะคะ ยังไงคุณลูกค้าลองเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าลูกไม้อิตาลี เนื้อหนาอย่างดีนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ ใส่แล้วไม่ระคายผิว นี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เรามีเพชรให้ ทุกตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ เข็มกลัดเพชรให้ทุกตัวเลยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้ามาดู แล้วทีนี้พิเศษอีกคือชุดแต่ละลายเขานะคะ จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าชอบลายเล็กลายใหญ่ นี่ค่ะ เข็มกลัดเพชรนะคะ เรามีให้ทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงลองให้คุณลูกค้าได้ชม ดีเทลรายละเอียดใกล้ๆนะคะ ว่างานสวยขนาดไหน เป็นงานซีทรูนะคะ คุณลูกค้าขา แล้วก็มีการซับในให้ทั้งตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกัน ลองมาชม สีอื่นลายอื่นดูนะคะ นี่ก็คือเป็นสีชมพูบานเย็น คุณลูกค้าลองมาชมลายก่อนนะคะ สั่งมาได้นะคะ หญิงมีไซส์ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าขา ซับในให้ทั้งตัวนะคะ คุณลูกค้าลองดูข้างหลังก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีซิปให้นะคะ ซิปซ่อนอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ คุณลูกค้าขา อย่างที่หญิงบอกค่ะ เรามีซับในให้ทุกตัวนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มโอรสนะคะ คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนแค่สั่งหญิงมาแค่นั้นค่ะว่าคุณลูกค้าใส่อยู่ที่ไซส์ที่เท่าไหร่ แล้วเราจะ จัดส่งให้นะคะสำหรับราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด่วนถึงคุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลยค่ะสำหรับคนที่จะขอเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพัน กับ สี่สิบ บาทนะคะ โทรมาหาเรานะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ไอ ดี ไลน์มาเลยนะคะ หญิงเจ็ด หนึ่งหกแปด แหมแม่ค้าก็จะลืมค่ะ